SpookyNight ยินดีนำเสนอ ผีกองกอยสยองขวัญ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่บนยอดภูเขาสูง รอบๆนั้นมีแต่ป่าเขาปกคลุม ที่นี่ยังคงห่างไกลความเจริญ และคนที่อาศัยอยู่ที่นี่นั้น ส่วนมากก็จะเป็นชาวเขาโดยกำเนิด จะมีบางคนที่ขึ้นมาจากเมืองด้านล่าง ขึ้นมาค้าขายจนได้เมียได้ลูก และตั้งหลักปักฐานอยู่ที่นี่ หนึ่งในนั้นก็คือ ไอ้ทินที่เพิ่งจะมาอยู่กินเป็นหนึ่งในสมาชิกของชาวเขาได้ไม่นาน ทินนั้นได้เมียชื่อว่าขวัญตา ซึ่งพวกเขาสร้างบ้านเป็นกระท่อมหลังเล็กๆอยู่ที่ท้ายสุดของหมู่บ้าน เนื่องจากว่าพื้นที่ในหมู่บ้านนั้นมันก็ไม่ได้มีเยอะ มันเป็นลานว่างๆบนพื้นที่ภูเขาที่คนที่มาตั้งรกรากทีแรกเขาเห็นว่ามันเหมาะคงไม่ได้คิดว่าในอนาคตมันจะขยายได้หลายหลังคาเรือนแบบนี้ ดังนั้นเรื่องพื้นที่ใช้สอยที่นี่ค่อนข้างจะแออัด ทินเลยเลือกที่ท้ายหมู่บ้านเพื่อสร้างที่อยู่อาศัย จนในกระทั่งวันหนึ่ง พรานอ่อก็เดินเข้ามาทักในขณะที่ทินนั้นกำลังตากผ้า ไอ้ทิน ไอ้ทินเว้ย ช่วงนี้ข้าได้ข่าวว่าเองเพิ่งเปลี่ยนงานไม่ได้หาบของที่ตลาดข้างล่างแล้วใช่ไหมวะ ใช่พ่อพราน เฮียเจ้าของก่อบอกผมว่าผมทำงานช้า เขาก็เลยเชิญออกนั่นแหละ แล้วเองได้งานใหม่หรือยังวะ ยังเลยพ่อพราน มีอะไรเหรอ เองไปกับข้าไหมวะ เดี๋ยวข้าให้ข้าตอบแทน อ้าว แล้วพวกพ่อพรานที่เคยไปด้วยกันเลยข้าเห็นมีหลายคนนี่ พอมาถึงตรงนี้ พรานก็รีบเอามืออุดปาก ทำท่าจุจุ แล้วก็รีบเดินเข้ามากระซิบกระซาบกับทิน ด้วยท่าทางที่เหมือนปิดบังเรื่องความลับอะไรบางอย่างไว้ ซึ่งทีแรก ทินเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า อะไรจะต้องปิดเป็นความลับขนาดนั้น แต่พอได้ฟังและรู้เรื่องราวความเป็นมา ทินก็ถึงกับตาค้าง ไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน ในป่าหลังน้ำตก วันนั้นข้าไปกับตาเชิด ที่แรกข้าก็ไม่รู้หรอกว่าในนั้นน่ะมีอะไร อยู่มาปูนนี้แล้ว ก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นแค่ถ้ำน้ำตกธรรมดา แล้วมันมีอะไรอยู่ล่ะไอ้ที่ว่าไม่ธรรมดาทำไมต้องลับขนาดนี้ ก็เหล็กไหลนะสิวะต้องใช่แน่ๆข้านะเห็นมันมากับตามันงอกออกมาจากในถ้ำนั้นน่ะ ข้าเข้าไปลึกเพราะว่าตาเชิดแกดันทำของตกแล้วกลิ้งลงไปในรูหินน่ะข้าก็เลยมุดเข้าไป ถึงได้รู้ว่าในโพรงนั้นน่ะมันเชื่อมต่อไปยังอีกโถงหนึ่งมีเหล็กไหลอยู่บนเพดานเต็มไปหมดเลย แล้วไอ้เหล็กไหลที่ว่าเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรอย่างนั้นเหรอพ่อพรานมันเอาไว้ทำอะไรเหรอข้าก็เคยได้ยินมานานแล้วนะแต่ก็ไม่รู้จักหรอก อืมก็ตามที่เขาเล่ากันมานะมันก็เป็นเครื่องรางชั้นดีเลยล่ะแต่นั่นไม่สำคัญหรอกเพราะเราไม่ได้เก็บเอาไว้ใช้เองแต่พวกในเมืองน่ะเขาหากันให้ควับเลยเราจะเอามันไปขายน่าจะได้ราคาที่ใช้ได้เลยล่ะ เมื่อมีเรื่องเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้อง ถิ่นที่ต้องการเงินอยู่แล้วก็เริ่มตาโตเพราะว่าตัวเขานั้นก็เริ่มขัดสนเรื่องนี้อยู่พอดี ถิ่นก็เลยตอบตกลงเอาด้วยอย่างไว ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่พรานอ่อนั้นคิดไว้ไม่มีผิด เรียกได้ว่าไม่เสียแรงที่ชวน ตอนนี้พรานอ่อก็ได้เพื่อนในการเดินทางแล้ว ซึ่งกำหนดการในการเดินทางนั้นก็จะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้เลยพวกเขานั้นคุยกันว่าจะออกเดินทางในตอนเช้ามืดในตอนที่คนอื่นๆยังไม่ตื่นขึ้นมาเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นความลับไม่สามารถให้ใครร่วงรู้ได้ ถ้าเรื่องนี้แพร่งพรายออกไป บ่อเงินบ่อทองของพวกเขาจะต้องถูกคนอื่นฉกไปแน่ๆ แล้วเมื่อเวลานัดหมายมาถึงทั้งสองคนก็เริ่มออกเดินทางในทันทีทั้งสองคนนั้นเดินทางเข้าชายป่าไปตามเส้นทางที่พรานออกทำเครื่องหมายทำตำหนิเอาไว้อย่างดี เห็นได้ชัดว่าพรานออกนั้นได้มีการวางแผนเรื่องนี้เอาไว้อย่างดีหลายวันกว่าจะเอ่ยปากชวนทิน ซึ่งทินนั้นถึงจะเคยเข้าป่ามาบ้างแต่ก็ไม่รู้เลยว่าเส้นทางที่จะไปยังจุดหมายนั้นมันจะต้องผ่านอะไรบ้างมีอันตรายรอบตัวอยู่หรือไม่ จะรู้ตัวก็จนกระทั่งเริ่มเจอสิ่งแปลกๆเมื่อตอนเข้าใกล้ถึงถ้ำดังกล่าว พรานพรานพราน พ่อพรานนั่นรอยเท้าอะไรทำไมเหมือนมันมีขาฝั่งเดียวเลยล่ะปกติรอยเท้าสัตว์มันต้องเป็นคู่ไม่ใช่เหรอไม่ว่าจะเป็นสัตว์สองเท้าหรือสี่เท้าแต่นี่มันทำไมเลยมันมีรอยเดียวแล้วมันเหมือนใช้การกระโดดในการเคลื่อนไหว สัตว์อะไรที่เคลื่อนไหวแบบนี้กันเนี่ย ช่างมันเถอะน่าอย่าไปสนใจเลยข้าว่าเองไม่อยากเห็นตัวมันหรอกไอ้ทินอย่าไปพูดถึงมันเลยเดี๋ยวมันมาแล้วจะยุ่งเอานะ หมายความว่ายังไงพ่อพรานผมไม่เข้าใจมันคืออะไรอย่างนั้นเหรอ เอ้าไอ้หอกหักนี่กูบอกว่าอย่าถามไงเออ ยิ่งพูดก็เหมือนยิ่งยุนะไอ้นี่ไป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 เดิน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  จะถึงแล้วเนี่ยมัวโอเออยู่ได้ไอ้เวรนี่ เฮ้ยถามแค่นี้ทำไมต้องหงุดหงิดด้วย เฮ้ยพระเอกเซ็ง เออเดี๋ยวมันมาแล้ว skill พระเอกมึงไม่ทำงานกูไม่ช่วยมึงนะบอกก่อนเลย กูเห็นหลายเรื่องแล้วพูดแบบนี้เอโด ทั้งสองคนนั้นค่อยๆเดินลัดเลาะเข้าไปในป่าลึกที่เริ่มจะมีต้นหมากรากไม้ที่แปลกตาขึ้นทุกทีทินเองก็ไม่เคยเข้ามาลึกขนาดนี้เป็นอะไรก็น่าตื่นตาตื่นใจไปหมดเพราะว่าสถานที่นี้นั้นมันเป็นเหมือนกับแดนสนธยาของทินก็ไม่ปานในขณะที่เดินกันไปนั้นเองตอนนั้นเป็นเวลาใกล้บ่ายแล้วตั้งแต่ที่ออกเดินทางกันมาตั้งแต่เช้ามืดโดยเส้นทางที่ไกลจังหวะที่ทินนั้นกำลังเดินตามพรานสายตาของทินก็ได้ไปจับจ้องเอาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เคลื่อนไหววูบไปวูบมาอยู่ที่ด้านหลังของพวกเขา เหมือนกับว่าช่วง สามสี่ ฝีก้าวมานี้จะถูกอะไรบางอย่างสะกดรอยตามมา ทีแรกทินก็คิดว่าอาจจะคิดไปเองแต่เดินไปเดินมามันก็ยังรู้สึกได้ว่าต้องมีอะไรตามมาแน่ๆหลายครั้งที่ทินนั้นลองหันกลับไปอย่างรวดเร็วเพื่อหวังจะเห็นไอ้สิ่งนั้นแต่ก็ปรากฏว่าทุกครั้งที่หันกลับไปมันจะเหมือนกับอะไรที่คล้ายคนกระโดดหลบเข้าไปที่พุ่มไม้ข้างทางเสมอ จนทินนั้นทนไม่ไหว เอ่ยปากถามพรานอีกครั้ง พรานรู้สึกเหมือนว่ามีอะไรตามมาไหม เออกูถึงได้รีบเดินนี่ไง เดินไวจนจะวิ่งแล้วเนี่ย บอกผมมาเถอะนะมันคืออะไรกันแน่อย่าปล่อยให้คาใจพระเอกกุ้มนะแบบเนี้ยถ้ารู้ไว้จะได้ระวังตัวถูกไง เขาห้ามพูดนะแต่มันก็จริงของเองอ่ะถ้าไม่รู้ก็ระวังไม่ถูกไอ้ที่มันกำลังตามเรามาเนี่ยนะมันก็คือเจ้าของรอยเท้าที่มึงเห็นนั่นแหละไอ้ทินเขาเรียกมันว่าผีกองกอย เดี๋ยวนะนี่นี่หมายความว่าเราเราโดนผีไล่ตามใช่ไหมพราน อืมจะว่าอย่างนั้นก็ได้มันก็คืออมนุษย์อย่างหนึ่งที่มีขาเดียวนะมันเป็นผีที่ตัวสูงประมาณครึ่งหนึ่งของตัวเรามันกินเนื้อและมันน่าจะมีหน้าที่ที่เฝ้าเหล็กไหลที่เรากำลังจะไปเอานี่แหละ ทีนี้เราบอกกูละเอียดเชียว กูไม่น่าถามเลยขนลุกขนลุกครับปู่เอ้ย แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะพราน อืมจากประสบการณ์ที่ข้าเข้าป่ามาหลายสิบปีนะข้าจะพูดกับเอ็งตรงๆแบบนี้เลยเออกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ฮ่ายอดเยี่ยมไปเลยได้ยินแบบนั้นก็ชื่นใจ ฮ่าวางใจได้เยอะเลยฮะอะไรนะพรานเนี่ยไม่รู้กันเหรอโอ้โหโถ กลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงไอ้ทินนะไอ้ทินซวยอีกแล้วโอ้ย อ่านี่พ่อพระเอกข้าเป็นพรานนะเว้ยไม่ใช่หมอผีอ่ะจะรู้วิธีสู้กับผีได้ยังไงอะปะโธ่ ที่ตอนที่มาเจอเหล็กไหลตอนนั้นมันก็ตามข้าไปยันบ้านเหมือนกันข้าเองก็กลัวอยู่เลยนะ เรากลับไม่ได้แล้วนะจะบอกให้รีบเดินเถอะไปตัดตัดแล้วเอาไปขายให้มันไปตามหาคนที่ซื้อไปแล้วกันนะ รีบเดินเถอะ พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยด้วย เมื่อพรานพูดแบบนั้น ถินก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเดินตามไป และไม่นานก็มาถึงถ้ำน้ำตกเมื่อเข้าไปนั้นถินก็ต้องตกตะลึงเพราะข้างในนั้นมันดูน่ากลัว และเหมือนเป็นเส้นทางที่เชื่อมไปอย่างนรก และไม่มีทางออกเสียงฝีเท้าของทั้งสองดังก้องไปในถ้ำและเมื่อเข้าไปถึงโพรง ก็เห็นเหล็กไหล ที่เป็นหินย้อยออกมาจากด้านบน เมื่อพรานตัด ก็มีเสียงก่อยๆดังมาไกลๆ จนทั้งสองต้องชะงัก พรานเสียงอะไรเนี่ยทำไมมันดังน่าขนลุกแบบนี้ ก็ผีกองกอยในสิวะจะอะไรอีกอะชัดขนาดนั้น มันมาแล้วมันมันมาแล้ว ทินเป็นคนแรกที่เห็นมันเขาหันไปมองเห็นเป็นร่างเงาของสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ตัวสูงประมาณเอวมีขาเดียวไม่มีคอหัวกับตัวนั้นดูเหมือนจะติดกันและที่สำคัญ มันไม่ได้มีตัวเดียวแววตาสีแดงของพวกนั้นค่อยๆสว่างขึ้นภายในถ้ำเต็มไปหมด ใช่แล้ว นี่คือผีกองกอย ที่คอยปกป้องเหล็กไหล เป็นเหมือนองครักษ์ที่คอยปกปักรักษา ไอ้ทินยิงใส่มันก่อนเลยข้าจะรีบตัดเนี่ยจะได้แล้วเนี่ย ได้เลยพ่อพรานให้ไวเลยนะให้ไวเลย ทินยกปืนขึ้นเล็งแต่ก็ไม่ทัน พวกมันกระโดดเข้ามาพร้อมกันชนเอาทินล้มลง ดูเหมือนว่าพวกมันจะไม่สนใจทินเท่าไหร่ แต่พวกมัน สนใจคนที่กำลังจะตัดเหล็กไหลของพวกมันมากกว่าแน่นอนว่าพรานนั้นพยายามที่จะต่อสู้เอาชีวิตรอดแต่จำนวนของพวกมัน มีมากเกินไป ทินเห็นกับตาว่าพวกมันนั้นค่อยๆฉีกร่างของพรานออกจนขาดวิ่นไปต่อหน้าต่อตาทินจึงไม่รอช้ารีบวิ่งออกจากที่นั่นโดยทิ้งพรานไว้ข้างหลัง
เฮ้ยช่วยกูด้วยไอ้ทินอย่าทิ้งกู ไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วสสสติหลุดทำอะไรไม่ถูกแล้วรอบนี้รอบหน้าไม่เอาอีกแล้วน่ากลัวว่ะเฮ้ยช่วยด้วย
ทินนั้นรีบวิ่งหนีออกมาปล่อยให้ความโหดร้ายที่เกิดขึ้นกับพรานเป็นฉากที่สยดสยองอยู่ด้านหลัง เขาพยายามวิ่งลัดเลาะไปในป่า โดยที่รู้ดีว่า พวกผีกองกอยนั้นเมื่อกินพรานจนหมดแล้วมันก็เริ่มกระโดดไล่หลังตามเขามาทินกลัวจนทำอะไรไม่ถูกทางกลับหรือก็จำไม่ได้ทินวิ่งลัดเลาะไปตามสมทุมพุ่มไม้หลงในป่าเป็นเวลาทั้งหมดเก้าวันเต็ม โชคดีที่หนีออกจากเหล่าผีกองกอยมาได้และไปโผล่ยังอีกหมู่บ้านเมื่อประมาณหลังจากเก้าวันนั้นซึ่งกว่าสติจะกลับคืนมาทินก็เห็นภาพหลอนว่าผีกองกอยพวกนั้นมาตามเอาชีวิตอยู่หลายครั้งจนแยกไม่ออกว่านั่นมันผีกองกอยจริงๆที่ตามเขาออกมา หรือว่าเป็นแค่ความกลัว ที่ฝังอยู่ในจิตใจกันแน่ และทั้งหมดนี้ ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนนั้นครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พวกเราด้วยนะครับ